ก็ตอนนี้นะครับผมมีข่าวดีมาบอกเพื่อนๆสมาชิกกดตอรอบังครับผมนะตอนนี้ผมได้เปิดรอคอขู่ฉลามกับกาละเมแล้วนะครับคู่นี้นะครับเป็นคู่เอต่อชาวชนกันฟาร์มกิโลฟองกีตีฟนามส้มวังครับผมนะงานนี้ดาวติ๊กตอกก้องเจแน่นพบดาราวอจนนะครับผมบอกได้คำเดียวว่ามันสุดๆร้อยเด็ดขาดห้ามพลาดทุกกรณีเลยครับผมส่วนใครใหญ่เล่ใต้ตอดฟดนะครับตานกดลิงดินหน้าจองผมได้เลยนะครับรับรองว่าภาพจัดไม่ไล่เหมือนนั่งจีนแน่นอนนะครับส่วนใครอีกก้าวกุมเล่นวัวเสื้อเด่นตายนะครับมีรอคอยไฟปาดก่อนได้ออกตัวได้นะครับบังได้ข้ามได้นะครับฐานกดลิงไปที่หน้าชองนักลิงวัวชนได้เลยนะครับลิงกดไม่ได้นะครับฐานเอ็ดไลน์ที่ผมเขียนที่หน้าชองได้เลยครับผมนะในกลุ่มผมมีข้อมูลทุกอย่างนะครับมีที่เด็ดให้ทุกวันมีใต้ตอดฟอดไอเล่ทุกฝนามเลยนะครับหัวโยงหัวไรผมเมียกดหมดเลยครับผมนะสมาชิกไม่ต้องไปหาข้อมูลเองนะครับข้อมูลผมมีให้ผมส่งให้ทุกวันนะครับข้อมูลดีมีใช่หมาว่ากลึงสมาชิกเชื่อผมดีครับโอ้เดี๋ยวเราไปฟังประวัติการชนเบบคลาวๆดังฟ้องตัวกันครับตัวดีตาเน้นอยู่ทางหน้าจอทางขวามือนี้นะครับชื่อว่าโคข้าวเจือใช่หรือว่าฉลามนะครับโคฉลามตัวนี้นะครับเป็นทายาทดาวแท่งตัวดีตัวดังนะครับเป็นทายาทบักไล่ครับผมนะแถมยังเป็นดาว TikTok เอฟซีมากมายจังอู้จังอันครับผมนะเป็นตัวดีของเจแน่นนะครับฉลามเป็นวัวไม่แกกลองไม่ปลายแดงนะครับต่อชาวดีไม่ดีสุดปลายเจือมีคำตอบแน่นอนครับฉลามตัวนี้นะครับจนประเภทเดินตุบเดินท่อแข็งแรงนะครับตั้งข้อดีผ่าหัวผ่าตัวดีนะครับปลายคมทิมแมนแควกหน้าออโต้เลยครับผมนะคมตีจับจับบ้วนต่อแข็งแรงนะครับเจ้าไก่เอฟซีฉลามนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดครับก็ตอนนี้นะครับไก่ใหญ่ก้าวกุมเล่นวัวเสื้อเด่นตายนะครับมีรอคอยไฟปาดก่อนได้ออกตัวได้นะครับฐานกดลิงมาที่หน้าชองนักลิงวัวชนได้เลยครับใครคิดว่าคมไฟมาได้เลยนะครับกลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่ผมรับหมดนะครับแล้วเราไปพบกันในกลุ่มได้เลยครับก็เราไปทางด้านของกูชนกันมั่งนะครับทางด้านกูชนชื่อว่าข้าวงามสุดรักพยักนำใจหรือว่ากาละเมนะครับก็กาละเมตัวนี้ได้ผ่านการชนมาแล้วหนึ่งหุ่นแล้วนะครับล่าสุดชนะลังซาดเฟืองฟ้ายอดมีใจตีสนามส้มวังกับผมนะกาละเมตัวนี้ดีสุดๆนะครับเดินบุกเดินทิมนาติดตามสุดๆกับผมนะกาละเมตัวนี้นะครับชนประเภทเดินบุกเดินอัดเดินหน้ากับปลายยอดเลยครับผมนะแควกหน้าดีแควกแมนแควกออโต้กันนะครับคุมเมงตุ่มเมงนาเล่ป่าหัวป่าตัวดีสุดๆนะครับต่อยาบวนต่อแข็งแรงครับผมนะต่อเจ้าส้มวังนะครับคนแน่นเปรี้ยแน่นอนเอฟซีมาตั้งกูเลยครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็มีข้อมูลมาเพียงเท่านี้นะครับใครยายก้าวกุมเล่นวัวผมยินดีต้อนรับทุกขอทุกขายเลยครับผมนะแล้วต่อเจ้าผมยินดีกับผู้ชนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผู้แพ้กันนะครับนักเลงวัวชนสวัสดีครับผมก็ตอนนี้นะครับผมมีข่าวดีมาบอกเพื่อนๆสมาชิกกดตอรอบังครับผมนะตอนนี้ผมได้เปิดรอคอขู่ฉลามกับกาละเมแล้วนะครับคู่นี้นะครับเป็นคู่เอต่อชาวชนกันฟาร์มกิโลฟองกีตีฟนามส้มวังครับผมนะงานนี้ดาวติ๊กตอกก้องเจแน่นพบดาราวอจนนะครับผมบอกได้คำเดียวว่ามันสุดๆร้อยเด็ดขาดห้ามพลาดทุกกรณีเลยครับผมส่วนใครใหญ่เล่ใต้ตอดฟดนะครับฐานกดลิงดินหน้าจองผมได้เลยนะครับรับรองว่าภาพจัดไม่ไล่เหมือนนั่งจีนแน่นอนนะครับส่วนใครอีกก้าวกุมเล่นวัวเสื้อเด่นตายนะครับมีรอคอยไฟปาดก่อนได้ออกตัวได้นะครับบังได้ข้ามได้นะครับฐานกดลิงไปที่หน้า ช่องนักเลงวัวชนได้เลยนะครับลิงก์กดไม่ได้นะครับตัน add ไลน์ที่ผมเขียนที่หน้าช่องได้เลยครับผมนะในกลุ่มผมมีข้อมูลทุกอย่างนะครับมีที่เด็ดให้ทุกวันมีท้ายตอดฟอดไอเล่ทุกสนามเลยนะครับหัวโยงหัวไรผมเมียกดหมดเลยครับผมนะสมาชิกไม่ต้องไปหาข้อมูลเองนะครับข้อมูลผมมีให้ผมส่งให้ทุกวันนะครับข้อมูลดีมีใช่หมาว่ากลึงสมาชิกเชื่อผมดีครับโอ้เดี๋ยวเราไปฟังประวัติการชนเบบคลาวๆดังฟ้องตัวกันครับตัวดีตาเน้นอยู่ทางหน้าจอทางขวามือนี้นะครับชื่อว่าโคข้าวเจือใช่หรือว่าฉลามนะครับฉลามตัวนี้นะครับเป็นทายาทดาวแท่งตัวดีตัวดังนะครับเป็นทายาทบักไล่ครับผมนะแถมยังเป็นดาว TikTok เอฟ ซี มากมายอย่างอู้อย่างนั้นครับผมนะเป็นตัวดีของเจแน่นนะครับฉลามเป็นวัวไม่แกกลองไม่ปลายแดงนะครับต่อชาวดีไม่ดีสุดปลายเสือมีคำตอบแน่นอนครับฉลามตัวนี้นะครับจนประเภทเดินตุบเดินท่อแข็งแรงนะครับตั้งข้อดีผ่าหัวผ่าตัวดีนะครับปลายคมทิมแมนแควกหน้าออโต้เลยครับผมนะคมตีจับจับบ้วนต่อแข็งแรงนะครับเจ้าไก่ เอฟ ซี ฉลามนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดครับก็ตอนนี้นะครับไก่ใหญ่ก้าวกุมเล่นวัวเสื้อเด่นตายนะครับมีรอคอยไฟบาดก่อนได้ออกตัวได้นะครับฐานกดลิงมาที่หน้าช่องนักเลงวัวชนได้เลยครับใครคิดว่าคมไฟมาได้เลยนะครับกลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่ผมรับหมดนะครับแล้วเราไปพบกันในกลุ่มได้เลยครับก็เราไปทางด้านของกูชนกันมั่งนะครับทางด้านกูชนชื่อว่าข้าวงามสุดรักพยักงำใจหรือว่ากาละเมนะครับก็กาละเมตัวนี้ได้ผ่านการชนมาแล้วหนึ่งคนแล้วนะครับล่าสุดชนะลังซาดเฟืองฟ้ายอดมีใจตีสนามส้มวังกับผมนะกาละเมตัวนี้ดีสุดๆนะครับเดินบุกเดินทิมนาติดตามสุดๆกับผมนะกาละเมตัวนี้นะครับชนประเภทเดินบุกเดินอัดเดินหน้ากับปลายยอดเลยครับผมนะแควกหน้าดีแควกแมนแควกออโต้กันนะครับคมเมงตุ่มเมงหน้าเล่ป่าวัวป่าตัวดีสุดๆนะครับต่อยาบวนต่อแข็งแรงครับผมนะต่อเจ้าส้มวังนะครับคนแน่นเปรี้ยแน่นอนเอฟซีมาตั้งคูเลยครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็มีข้อมูลมาเพียงเท่านี้นะครับใครยายก้าวคุมเล่นวัวผมยินดีต้อนรับทุกขอทุกขายเลยครับผมนะแล้วต่อเจ้าผมยินดีกับผู้ชนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผู้แพ้กันนะครับนักเลงวัวชนสวัสดีครับ